Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถกระบะบรรทุกขนาดเล็กที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา Carry ถือเป็นสัญลักษณ์ของความทนทานความประหยัดและความคล่องตัวในการใช้งานสำหรับธุรกิจขนาดเล็กจนถึงผู้ประกอบการรายใหญ่ซูซูกิจึงได้พัฒนาโฉมใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ยุคสมัย และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญทั้งด้านดีไซน์ ภายในรวมถึงสมรรถนะที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น เมื่อมองจากภายนอก Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่แฝงความแข็งแกร่ง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดที่คมชัดและประหยัดพลังงานมากขึ้น กันชนหน้ามีเส้นสายที่ดูแข็งแรงเพื่อรองรับการใช้งานจริง สีตัวถังมีให้เลือกหลายสีโดยเฉพาะสีเงินเมทัลลิกที่ดูทันสมัยและเข้ากับภาพลักษณ์การใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างพอดี ด้านข้างตัวรถยังคงความเป็นทรงกล่องที่เน้นพื้นที่บรรทุกเป็นหลัก แต่เพิ่มเส้นสายที่ช่วยให้ดูโมเดิร์นขึ้น ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงมากขึ้นและเหมาะกับการรองรับน้ำหนัก ด้านท้าย Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของกระบะบรรทุกที่สามารถเปิดได้รอบด้านเพื่อความสะดวกสบายในการขนถ่ายสินค้า พื้นกระบะถูกทำจากวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก มีความกว้างและยาวเพียงพอที่จะรองรับการบรรทุกในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค เฟอร์นิเจอร์ หรือแม้กระทั่งการดัดแปลงเป็นฟู้ดทรัค เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มีการปรับโฉมใหม่เพื่อให้ทันสมัยและใช้งานได้สะดวกขึ้น เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้สบายขึ้นแม้ต้องนั่งขับเป็นเวลานาน ใช้วัสดุคุณภาพดีและมีการปรับองศาใหม่เพื่อรองรับสรีระคนขับได้ดี คอนโซลหน้าออกแบบใหม่เรียบง่ายแต่ดูมีสไตล์ มาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลที่บอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานครบถ้วน เช่นความเร็วระดับน้ำมันและระยะทางนอกจากนี้ยังมีหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้ผู้ขับขี่สามารถฟังเพลงใช้นำทางหรือรับสายโทรศัพท์ได้สะดวกขึ้น การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแอร์ใน Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับให้เย็นเร็วและกระจายความเย็นได้ทั่วห้องโดยสาร ช่องเก็บของหลายตำแหน่งถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวก ในด้านสมรรถนะ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรปรับปรุงใหม่เพื่อให้รองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษยุโรปและมีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกและการขับขี่ในเมือง ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดถูกออกแบบให้เข้าเกียร์ได้อย่างราบรื่นและทนทาน ระบบพวงมาลัยมีการปรับปรุงให้ควบคุมง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการใช้งานในเมืองที่ถนนหนาแน่น ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีขึ้น พร้อมทั้งยังให้ความนุ่มนวลมากขึ้นเมื่อขับในสภาพถนนที่ขรุขระ ด้านความปลอดภัย Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และถุงลมนิรภัยด้านหน้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีการเสริมโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงขึ้นเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งในจุดขายสำคัญของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการดัดแปลงที่ยืดหยุ่น ไม่ว่าจะนำไปต่อเติมเป็นรถขายอาหาร รถขนส่งสินค้ารถซ่อมบำรุงเคลื่อนที่ หรือแม้แต่รถรับส่งโดยสารขนาดเล็ก Carry ยังคงตอบโจทย์ได้ครบถ้วนทำให้ผู้ประกอบการสามารถปรับใช้ให้ตรงกับธุรกิจของตัวเองได้อย่างหลากหลาย สำหรับราคาจำหน่าย Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทในตลาดประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ดีขึ้นฟังก์ชันภายในที่ครบครันและความคุ้มค่าในการใช้งานจริง Suzuki Carry สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงรถกระบะบรรทุกเล็กธรรมดา แต่เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบในยุคใหม่ ตอบโจทย์ทั้งเจ้าของธุรกิจรายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ ที่มองหารถคู่ใจที่ไว้ใจได้ประหยัดคุ้มค่า และมีภาพลักษณ์ที่ดูดีมากขึ้นเหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่กำลังมองหารถสำหรับสร้างโอกาสทางธุรกิจในอนาคต